สวัสดีครับมื้อนี้อั่น <coughs> เขามาวัดเนาะครับเขามาวัดสว่างศรีสำราญบ้านโนนสาวเอกของเฮานะครับมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องมาซอยกันเตรียมจัดสถานที่มาเตรียมทำความสะอาดที่จัดงานบุญพระเวทบ้านเฮาหรือบุญเดือนสี่เนาะครับเนาะพอดียังมาพ้อผู้มี <coughs> จิตใจทำอานิสงส์ด้วยการล้างห้องน้ำนะครับก็เลยสิมาบอกให้ฟังว่าการล้างห้องน้ำมันเป็นจังไดดีจังไดนะครับเนาะ <coughs> การนำเอาสิ่งสกปรกออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับก็คือวัดคือว่าของเฮานี่ล่ะก็คือก็ คือการทำความสะอาดให้กับจิตใจของเจ้าของ ทำให้จิตใจเจ้าของเบิกบานแจ่มใสมีสติปัญญาดี และเป็นผู้ที่มีผิวพรรณเกลี้ยงเกลา <coughs> นอกหากพุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับเนาะมีโอกาส เขามาทำบุญในวัดเขามาจัดสถานที่ในวัดอย่าลืมมาสร้างอานิสงส์ด้วยการล้างห้องน้ำนะครับเพราะเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับวัดอีกน้ำครับ การขันอาสาเขามาล้างห้องน้ำในวัด ด้วยความเต็มใจของเจ้าของนั่นยังมีอานิสงส์อีกมาก เช่นทำให้เป็นคนที่มีความคิดดี คิดดี คิดใจห่างไกล ห่างไกลจากการคิดสกปรกนะครับบ่คิดชั่วนะครับ คิดหยังเฮ็ดหยังก็คิดดีเบิดนะครับ เพราะว่า <coughs> เฮาใจสะอาดแล้วเฮาก็คิดแต่สิ่งดีๆเนาะครับเนาะ <coughs> เป็นคนที่อั่นจิตใจดีแล้วเมื่อทำทาน เมื่อสิไปทำบุญทำทานหยังก็สามารถได้ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส ตลอดจนกระทั่งเป็นผู้ที่มีกำลังสามารถรักษาศีลได้ง่ายนะครับเนาะสรุปคือ ถ้าคิดเสียสละแรงกายแรงใจ มาทำความสะอาดห้องส้วมห้องน้ำในวัด คุณสิเป็นคนที่มีกำลังในการทำทานรักษาศีลให้เกิดผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาลเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เจ็บป่วยอ่อนแอจิตใจเศร้าหมอง <coughs> ก็ให้มาทำความสะอาด อืมเพราะเป็นการล้างบาปเก่าออกจากเจ้าของล้างความล้างโรคภัยไข้เจ็บออกจากเจ้าของจากร่างกายเจ้าของไปนำนะครับเนาะที่ให้จิตใจร่างกายมีความสะอาดเบิกบานการเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็สิทุเลาเบาบางลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ อยากให้ลูกหลานที่ครับมีสติปัญญาเฉียบแหลม <coughs> ให้เรียนหนังสือเก่งเอ่อก็พาลูกหลานนะครับมาขัดห้องส้วมห้องน้ำล้างล้างทำความสะอาดในวัดเนาะครับเนาะห้องน้ำวัดห้องน้ำหยังล่ะก็มาทำความสะอาดมาขัดมาเกลานั่นน่ะก็เท่ากับว่ามาขัดเกลากิเลสขัดเอาสติปัญญาสมองให้เด็กน้อยให้ลูกหลานเจ้าของละให้สะให้สลัดลักแหลมที่ได้เรียนหนังสือให้ <coughs> ป่องๆนะครับเนาะเรียนหนังสือเก่งก็วางซั่นล่ะหลายคนนะครับเนาะว่าเป็นการทำบุญด้วยการลงแรง คือไวยาวัจจมัยที่แปลว่าบุญสำเร็จด้วยจากการขวนขวายบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นบ่ <coughs> บ่แรงน้ำใจนะครับบ่เร่งบ่แรงน้ำใจบ่นิ่งดูดาย <coughs> ซึ่งก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบคือเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ การห้องน้ำการคัดห้องน้ำล้างห้องน้ำห้องส้วมในวัดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกันครับผม อย่าลืมนะครับอันถ้ามีโอกาส เขามาล้างห้องน้ำห้องส้วมในวัดนี่ก็เขามาในวัดนี่ก็จะมาสร้างอย่าอย่าลืมมาสร้างอานิสงส์ด้วยกัน ทำความสะอาดห้องน้ำในวัดนะครับเนาะ <coughs> ครับ มื้อนี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังเนาะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยววัดบ้านเฮาก็มีหลายเรื่องอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในช่องนี้ก็อย่าลืม <coughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนี้นะครับเด้อเป็นกำลังใจผมนะครับ <coughs> จะได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆก็กำลังเปิดช่องใหม่เนาะครับเนาะก็ห่างหายไปอยู่สักพักอยู่ดอก หน่วยยากนำเหตุการณ์เหตุงานเฮ็ดในนี่ก็บ่มีเวลาอันเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ช่วงนี้เฮาก็ทำบุญ <coughs> มาทำบุญ <coughs> ด้วยการล้างห้องน้ำช่วงเฮาบุญเวทใหญ่เนาะครับของเฮาบุญวันที่สิบสอง สิบสามนะครับ เอ่อบุญเวทใหญ่บ้านเฮา ช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็พากันมาซอยกันทำความสะอาดมาจับสถานที่เนาะครับเนาะ ก็สิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะ อืม ก็อย่าลืมนะครับเด้ออืม มาซอยกันทำความสะอาดวัดช่วงนี้ กำลังจัดงาน วันที่สิบสอง สิบสามนี่นะครับวันที่สิบอันสองนะครับเพิ่นก็มีรางวัลซอยดาว หลายมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับ จากคณะ อาจารย์ออดมาจากกรุงเทพเนาะครับ เพิ่นก็รางวัลใหญ่ๆมาให้เฮา นำโชคนำลาภใหญ่มาให้เฮาผู้ใดมีโชคมีลาภ ผู้ใดทำบุญทำทาน อืม ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ก็ มาเสี่ยงโชคเอาโชคใหญ่ของอัน จากรางวัลซอยดาวเฮาไปนะครับเนาะ ก็สิมี